สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาเจอกันอีกครั้งใน EP ที่ 4 นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ครูนิดนั้นมีเนื้อหาอะไรมาฝากน้องๆกันตามไปดูกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ประวัติและความสำคัญของศาสนา เรื่องที่ 4 ศาสนาอิสลาม จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายประวัติศาสนาอิสลาม และประวัติศาสดาของศาสนาอิสลามได้ สัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามก็จะเป็นดังรูปภาพที่ครูขึ้นในสไลด์ให้เลยนะคะ จะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็รูปดาวค่ะ ศาสนาอิสลามนั้นนับถือพระเจ้าองค์เดียวก็คือพระอัลเลาะห์นะคะ ศาสดาของศาสนาอิสลามเนี่ยคือพระนบีมูฮัมหมัด เป็นศาสดาและเป็นผู้ประกาศศาสนา อย่าสับสนนะคะนักเรียน พระอัลเลาะห์คือพระเจ้าสูงสุดในศาสนาอิสลามนะคะ ส่วนพระนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นศาสดาของศาสนาอีกทีหนึ่งนะคะ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะเรียกตัวเองว่ามุสลิมหรือชาวมุสลิมค่ะ ซึ่งแปลว่าผู้แสวงหาสันติ โดยชาวมุสลิมจะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งและหาที่เปรียบไม่ได้ และจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ก็คือเพื่อความรักและรับใช้พระผู้เป็นเจ้า มุสลิมยังเชื่ออีกว่าศาสนาอิสลามเป็นบรรพศรัทธาฉบับสมบูรณ์และเป็นสากลที่สุด ประเทศมุสลิมใหญ่ที่สุดก็คือประเทศอินโดนีเซีย มีชาวมุสลิมอยู่ 12.7% ของโลก ตามมาด้วยปากีสถาน อินเดีย และบังคลาเทศ ศาสนาอิสลามถือว่าเป็นศาสนาหลักที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยชาวมุสลิมเชื่อว่าการสรรสร้างทุกสิ่งในเอกภาพถูกทำให้มีโดยพระโองการของพระเป็นเจ้า และความมุ่งหมายของการดำรงอยู่คือเพื่อบูชาพระเป็นเจ้า มองว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเฉพาะบุคคลซึ่งทรงสนอง เมื่อใดก็ตามที่บุคคลต้องการหรือเป็นทุกข์เรียกหา พระองค์จะไม่มีคนกลาง เช่น นักบวชเพื่อติดต่อพระผู้เป็นเจ้า ก็คือศาสนาอิสลามนะคะ จะไม่มีนักบวชในศาสนา โดยชาวมุสลิมเองเชื่อว่าพวกเขาสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านคนกลาง ซึ่งก็คือนักบวช ต่อมาเรามารู้จักกับคัมภีร์ของศาสนาอิสลามกันบ้างนะคะ คัมภีร์ของศาสนาอิสลามก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองค่ะ ซึ่งพระอัลเลาะห์ได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานแก่นบีมูฮัมหมัด ซึ่งชาวมุสลิมถือว่าเป็นศาสนทูตคนสุดท้าย และคัมภีร์นี้ก็เป็นคัมภีร์สุดท้ายที่พระอัลเลาะห์ได้ส่งให้แก่มวลมนุษยชาติ นิกายสำคัญของศาสนาอิสลามได้แก่ 1. นิกายซุนนี จะปฏิบัติเคร่งครัดในคัมภีร์อัลกุรอาน และคำสอนของศาสดาที่สุด ซึ่งหมวกจะเป็นสีขาวนะคะ ใช้เป็นเครื่องหมายของนิกายซุนนีนั่นเองค่ะ 2. นิกายชีอะห์จะยกย่องพระอาลีนะคะ โดยใช้หมวกสีแดงเป็นสัญลักษณ์ นิกายที่ 3 นิกายวาฮาบี นับถือพระอัลเลาะห์องค์เดียว ไม่มีพิธีกรรมใดๆนอกเหนือจากพระคัมภีร์ เรามาดูศาสนสถานของศาสนาอิสลามกันบ้างนะคะ ศาสนสถานของศาสนาอิสลามก็คือ มัสยิด ซึ่งมัสยิดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของอิสลาม หากจะทำความเข้าใจกับมัสยิดให้ลึกซึ้งขึ้นนั้น ครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูด้วยค่ะ
Little ไทยมุสลิม ตอน มัสยิด ศาสนสถานของชาวมุสลิม
ลุงอัฟฟานครับ
หืม
มัสยิดประจำจังหวัดเราปรับปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่เสร็จแล้วละได้ยินจากคนที่ไปมาแล้วเขาบอกว่าสวยมากเลยนะ
ผมอยากเห็นนะครับ ลุงอัฟฟานพาผมไปดูได้ไหมครับ
วันนี้ลุงมีธุระตอนบ่ายซะด้วยคงพาไปไม่ได้งั้นเดี๋ยวให้พี่ฟาริดาพาไปก็แล้วกันนะเด็กๆก็ไปกันหมดนี่เลยแล้วกันจะได้ไปเที่ยวกันด้วย
โอ้
เย้
เย้จะได้ไปเที่ยวด้วย
ได้เที่ยว
อ้าวใกล้จะถึงมัสยิดแล้วนะจ๊ะเด็กๆสำรวมกิริยามารยาทด้วยนะจ๊ะ นั่นยังไงล่ะจ๊ะเด็กๆ มัสยิดใหม่ของจังหวัดเรา
โอ้โห
ว้าว
สวยกว่าเดิมเยอะเลย
โอ้ข้างบนน่ะสวยเหมือนเป็นทองจริงๆด้วยอ่ะ
อ๋อ
ดูสิ กระจกสีก็สวย
เป็นมัสยิดที่สวยที่สุดที่ฮาโมนาเคยเห็นเลยล่ะ
พี่ฟาริดาครับ มัสยิดของชาวมุสลิมสามารถประกอบพิธีอะไรได้บ้างอะครับ ทุกคนฟังนะจ๊ะ มัสยิดหรือสุเหร่าก็คือศาสนสถานของชาวมุสลิม ชาวมุสลิมในแต่ละชุมชนจะสร้างมัสยิดขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา อย่างเช่นการละหมาด การวิงวอน การปลีกตนเพื่อหาความสันโดษ นอกจากนี้แล้ว มัสยิดยังเป็นโรงเรียนสอนอัลกุรอานและศาสนาด้วย เป็นสถานที่ชุมนุม การประชุม การเฉลิมฉลอง สถานที่ทำพิธีสมรส และในบางครั้ง อาจเป็นสถานที่พักพิงของผู้สัญจรไร้ที่พำนัก โดยจะต้องรักษามารยาทของมัสยิดจ้ะ
แล้วมารยาทของมัสยิดมีอะไรบ้างคะ
มารยาทของมัสยิดก็อย่างเช่น ต้องมีความบริสุทธิ์ใจในการเข้ามัสยิด การไม่คละเคล้าระหว่างเพศชายและเพศหญิง แต่งกายให้เรียบร้อย ไม่พูดคำหยาบและคุยกันเสียงดังจ้า งั้นตอนนี้เราเข้าไปข้างในได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะ แต่ทุกคนจะต้องไม่พูดคุยเสียงดังนะ แล้วก็สำรวมด้วยอ๋อแล้วก็แยกเป็นสองแถวชายหญิง แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปเลยจ้า ไปพวกเรา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ พอจะจำกันได้บ้างไหมเอ่ย หากใครจำไม่ได้สามารถกลับไปดูวิดีโอนี้ซ้ำๆหลายรอบได้นะคะสำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็จบลงแล้วไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ